ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเลขเวียนเกิดอสนธิชี้แนะนะครับ ประจำงวดวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 นะครับ นี่นะครับที่หน้าจอเห็นขณะนี้นะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นะครับ ครับก่อนอื่นครับก่อนเน้นย้ำนะครับ เป็นการชี้แนะคาดเดาเท่านั้นนะครับ ไม่ทราบว่าจะออกอะไรนะครับ ก็ให้ FC ไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ ไปทำการบ้านดูนะครับ ให้แนะนำซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเวียนเกิดนะครับ เลขที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อวันที่1นะครับ1กันยายนนะครับ เลขเวียนเกิดมาตัวเดียวนะครับ มานะครับ ขออนุญาตครับนี่ครับ ขออนุญาตเอามาครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ ครับ ออก 606 นะครับ มา0ครับบนมาตัวเดียวครับ ส่วน 9 มาล่างนะครับ 94 ถือว่าผิดนะครับ มาบนมาล่างอย่างละตัวถือว่าผิดนะครับ ครับ งวดนี้เป็นงวดแก้ตัวนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ครับ ประจำงวดวันที่ 16 นะครับ มี 6 ตัวด้วยกันนะครับ 6 ตัวด้วยกัน เช่นเคยนะครับ ประกอบไปด้วยเลข 5 ครับ เลข 1 เลข 9 เลข 3 เลข 0 และเลข 8 นะครับส่วน 6 ชุด 6 เลขนี้นะครับ ยังไม่จับตัวเด่นนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาจะเน้นให้นะครับ ส่วนจับคู่ชี้แนะนะครับ มีอยู่ 10 ชุดด้วยกันนะครับ 10 ชุดก็ประกอบไปด้วย 3 1 3 8 3 9 1 8 5 8 5 0 5 1 5 3 5 9 และ 1 2 นะครับ ก็ชุดนี้ก็ยังไม่จับคู่เน้นให้นะครับ จะจับเน้นให้5 ตัว 5 ชุดนะครับ ครับ ก็ส่วน 1 2 นะครับ มันไม่มีเลข 2 อยู่ในเลขเวียนเกิดนะครับ 1 2 นี่ได้มายังไงครับ ได้มาจากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ 8 1 2 นะครับ ก็เลยเอามากันไว้นะครับ 1 2 2 ตัวนะครับ ครับกันไว้นะครับ ครับสำหรับ 3 ตัวชี้แนะครับ มี 8 ชุดด้วยกันนะครับ มี 1 3 8 1 5 8 1 5 0 3 5 8 9 3 8 9 5 8 9 1 8 และ 2 1 8 ของงวดประจำปี 2566 ครับ งวดที่ผ่านปีที่ผ่านมานะครับ เดือนเดียวกันกับวันเดียวกันนะครับนี่ครับงวดนี้จะมาหรือเปล่าไม่ทราบครับเอามาดักไว้ก่อนนะครับ เป็นความคาดเดาของอาจารย์นะครับ ครับต่อไปจะจับ คู่ จะจับตัวเด่นก่อนนะครับตัวเด่นก่อนนะครับตัวเด่นให้ครับ ตัวเด่นนะครับเลขเวียนเกิดเด่นครับให้ที่เลข3นะครับ เป็น3เด่นให้ดาวนะครับ3ครับ ให้3เป็นตัวเด่นนะครับ ตัวที่2 5นะครับ ครับให้ดาวครับ3กับ5เป็นตัวเด่นใน6ตัวครับ ครับส่วนที่ตัวไม่เด่นก็มี1มี9มี0มี8ครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้นะครับสำหรับตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ เป็นตัวกันเป็นตัวสำรองไม่แน่นะครับ3 5ไม่มาก็อยู่ใน ชุดนี้นะครับ ถ้า FC ท่านใดมีเลขอยู่ในใจเลขคำนวณ ของท่านได้ ถ้าไปตรงกับใน6ตัวนี้เลขเวียนเกิดก็ คิดว่ามีความมั่นใจก็ จัดไปเลยนะครับหาซื้อลอตเตอรี่ไปเลยนะครับ ครับ ส่วนจับคู่ชี้แนะนะครับจะเน้นให้5ชุดนะครับ เน้นให้5ชุดนะครับเน้นตัวแรก38นะครับ38ตัวแรกนะครับ ตัวที่2 39ครับตัวที่2 39นะครับ ตัวที่3 18นะครับ18นะครับ18ครับ ตัวที่4ครับ50ครับ50ครับ โอ้ ปากกาเริ่มหมดหมึกแล้ว ใช้งานบ่อย ครับตัวที่5นะครับ51นะครับ51นะครับ ครับ ส่วนตัวสำรองนะครับมีอยู่5ชุดนะครับ31นะครับ58 53 59และ12ครับ ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ ตัวเน้น5ชุด อาจไม่มาอาจจะมาตัวสำรองก็ได้นะครับให้ FC ไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับทำการบ้านนะครับ ครับ ตัววงกลมกลับด้วยนะครับไปกลับด้วยนะครับ ครับ ครับสำหรับ3ตัวชี้แนะครับไม่เน้นนะครับ โอกาสมันก็พูดถึงว่า โอกาสพูดถึงถูกยากนะครับ แต่โต๊ดก็ มีโอกาสนะครับโต๊ดแต่ถ้าให้เต็งนะครับโอกาสจะมีน้อยนะครับ ครับทั้งหมด3ตัวชี้แนะมีอยู่8ชุดด้วยกันนะครับ ก็อยากให้ FC เอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับเอาไปทำการบ้านนะครับ สำหรับ เลขเวียนเกิดประจำงวดวันที่ 16 กันยายนนี้นะครับ ก็ เหลือ เวลา 5-6 วันนะครับ ก็สลากกินแบ่ง ก็จะออกนะครับ ก็จะทราบผลนะครับ ครับ ก็ให้ FC เอาไปทำการบ้านกันนะครับ ที่ให้ไปนะครับ ครับ ทั้งหมดมีอยู่ 6 ตัวนะครับ เน้นที่ 3 กับ 5 นะครับ เน้นที่ 3 กับ 5 นะครับ ส่วน จับคู่ชี้แนะเน้น 5 ชุดนะครับ มี 38 มี 39 มี 18 มี 50 มี 51 ครับ ทวนอีกรอบนะครับ ครับ ส่วนตัวสำรองก็ 31 58 53 59 12 ครับ ครับ ก็ดูตามที่อาจารย์อธิบายไปด้วยนะครับ บางทีอาจารย์ก็เขียนไม่ชัดนะครับ ก็ฟังเอาครับ ตัวไหนไม่ชัดก็ฟังเอานะครับ เพราะอาจารย์เขียนบางทีก็ไม่ชัดหมึกก็ จางนะครับ นะครับชุดประจำงวดวันที่ 16 กันยานะครับ ครับ ก็ขอเน้นย้ำนะครับ เป็นการคาดเดานะครับ อาจารย์ก็ไม่ทราบว่า ตัวเลขมันจะออกอะไรนะครับ เป็นแนวทางชี้แนะให้ FC ไปทำการบ้านไปเสี่ยงดูนะครับตุ๊กแกทักแล้วตุ๊กแกทักมันจะมีโชคมีลาภแล้วนะ ที่บ้านตุ๊กแกเยอะนะครับตุ๊กแกเยอะมากตุ๊กแกให้โชคให้ลาภ ครับไม่ได้นับว่าเท่าไหร่ <laughs> ครับน่าจะเน้นที่3งวดนี้เน้นที่3กับ5นะครับ ครับก็เน้นย้ำนะครับ ใครที่ แคล้วคลาดซื้อหวยแคล้วคลาดผิดถูกเฉียดไปเฉียดมานะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับทำบุญเสริมบุญ เสริมบุญสร้าง สิริมงคลคนเสริมมงคลให้กับตัวเองนะครับ ปล่อยนกปล่อยปลาครับ จะได้ปลดหนี้ปลดทุกข์ปลดหนี้ครับ ให้มีโชคมีชัย และสิ่งดีๆงามๆเข้ามาหากับตัวเรานะครับ ก็อยากให้ FC ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะครับ เป็นการแนะนำนะครับจุดครับ ก็อยากให้ FC นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ให้กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ก็จะได้มีกำลังใจ คิดคำนวณเอาสิ่งดีๆ เลขปังๆ มาให้ FC ทุกท่าน ได้มีโชคมีลาภกันนะครับ ครับท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านก็ มีสุขภาพแข็งแรง ก็ ก็โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับ ครับ ครับสำหรับเลขชุดต่อไปนะครับ สรุปเลขวิ่งบนล่างสายทหาร ก็ประมาณวันที่ 14 นะครับ วันที่ 14 ก่อน 14 ครับจะเร็วหน่อยนะครับจะปล่อยนกปล่อยปลาก็วันที่ 14 แล้วก็จะมาทำคลิปวันที่ 14 เลข สรุปเลขวิ่งบนล่างสายทหารนะครับ สรุปทีเดียวเลยครับโค้งสุดท้ายครั้งเดียวรอบเดียวนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ